ผู้บำเพ็ญบารมีเพื่อให้ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพระโพธิสัตว์ แปลว่าผู้คล่องอยู่ในความรู้ อันหมายความว่าไม่ทรงคล่องอยู่ในสิ่งอื่น คล่องอยู่แต่ในความรู้ จึงทรงแสวงหาความรู้จนได้ตรัสรู้ จึงเรียกว่าพุทธะ ที่แปลว่าผู้รู้ หรือตรัสรู้ เราจึงเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสรู้ที่ภายใต้ต้นไม้ที่ชื่อว่าอัสสัตถะ ซึ่งต่อมาก็เรียกว่าต้นโพ คำว่าโพธิแปลว่าตรัสรู้ พระมหาบุรุษตรัสรู้เรียกว่าโพธิญาณ ส่วนต้นไม้ที่ตรัสรู้เรียกว่าโพ หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ หลังจากการตรัสรู้จึงเรียกบริเวณสถานที่นี้ว่าพุทธคยา เนื่องจากแผ่นดินอินเดียถูกคุกคามจากไฟสงคราม ประกอบกับการเสื่อมในพระพุทธศาสนา พุทธคยาจึงถูกปล่อยทิ้งร้าง ถูกชาวฮินดูเข้าครอบครอง นำมหาโพธิเจดีย์กลายเป็นเทวสถาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระเจ้ามินดง กษัตริย์แห่งพม่า ได้ส่งคณะทูตมายังอินเดียเพื่อขอบูรณะปฏิสังขรณ์พระวิหาร และจัดการบางประการเพื่อดูแลรักษาพุทธสถานแห่งนี้ เมื่อได้รับความยินยอมจากพวกมหันต์และรัฐบาลอินเดีย จึงได้เริ่มทำการบูรณะ ขณะเดียวกันรัฐบาลอินเดียได้ส่งนายพลเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม กับด็อกเตอร์ราเชนลาละมิตะ เข้าเป็นผู้ดูแลกำกับการบูรณะ หลังจากนั้นคณะผู้แทนจากพม่าจำเป็นต้องเดินทางกลับ ทางรัฐบาลอินเดียจึงรับงานบูรณะทั้งหมดมาทำแทน และแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ประเทศอินเดียได้รับเอกราชจากอังกฤษเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ และต่อมาพระท่านชวาฮาลาเนรู นายกรัฐมนตรีอินเดียคนแรก ได้เตรียมการจัดงานฉลอง ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษขึ้น หรือที่เรียกว่าพุทธชยันตี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย จึงได้ประกาศเชิญชวนให้ประเทศต่างๆที่นับถือพระพุทธศาสนาได้มาสร้างวัดด้วยศิลปะของตน ณ พุทธคยา ประเทศไทยโดยการนำของจอมพลแปลกพิบูลสงครามได้ตอบรับและดำเนินการสร้างวัดเป็นชาติแรก รัฐบาลไทยตอบรับคำเชิญของรัฐบาลอินเดีย ในการที่จะสร้างวัดไทยในอินเดียณสถานที่ตรัสรู้คือพุทธคยา ด้วยเหตุผลสามประการคือ หนึ่ง ประเทศอินเดียเป็นสถานที่กำเนิดของพระพุทธศาสนา ประการที่สอง ประเทศอินเดียยังคงมีประชาชนที่ยังคงนับถือพระพุทธศาสนา แม้จะมีจำนวนเพียงแค่น้อยนิดคือ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากรทั้งประเทศ ประการสุดท้าย ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ชาวพุทธไทยควรได้สนองพระคุณน้อมเป็นพุทธบูชา โดยจัดพระสงฆ์ปัญจวัคคีย์เป็นอย่างน้อยมาบำเพ็ญสมณกิจอยู่ประจำ สำหรับพระอุโบสถวัดไทยพุทธคยานั้น ได้จำลองมาจากพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานคร โดยไม่เหมือนแต่เพียงแต่ภายนอกเท่านั้น ภายในก็ถอดแบบมาเหมือนกันทุกประการ สำหรับความรู้สึกของชาวฮินดูในประเทศอินเดียที่มีต่อพุทธศาสนานั้น ถูกสะท้อนออกมาจากบทความของท่านเซอร์เอ็ดวินอาร์โนลซึ่งกล่าวกันว่าเป็นพุทธประวัติฉบับภาษาอังกฤษที่มีความไพเราะและน่าเลื่อมใสมาก The Light of Asia หรือประทีปแห่งเอเชีย บันทึกการเดินทางไปที่พุทธคยา และได้พบกับความน่าเศร้าสลดใจหลายประการ ซึ่งท่านได้เขียนบทความไว้ตอนหนึ่งว่า ในความเป็นจริงไม่มีข้อกังขาสงสัยใดๆ ของสถานที่สังเวชนียสถานสี่ตำบลของชาวพุทธ และในสถานที่ตรัสรู้ซึ่งมีต้นโพเป็นเครื่องหมายในวันเพ็ญเดือนหกเมื่อ สองพันสามร้อยแปดสิบสาม ปีมาแล้ว พระองค์ได้บำเพ็ญเพียรทางจิตและมีศรัทธาเป็นอย่างมาก ซึ่งพระองค์ได้นำความเจริญทั้งอารยธรรมมาสู่เอเชีย ในบรรดาสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบล ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาคือสิ่งที่มีค่าและศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธทั่วทั้งเอเชีย ทำไมนะหรือ เพราะว่าปัจจุบันตกอยู่ในมือของนักบวชพราหมณ์ ผู้ไม่ได้ดูแลวัดเลย นอกจากจะถือเอาเป็นกรรมสิทธิ์เท่านั้น พวกเขาได้ตักตวงเอาผลประโยชน์ไปเป็นอย่างมาก นักบวชศาสนาพราหมณ์ที่นับถือพระศิวะมาถึงที่นี่ และตั้งหลักปักฐานณที่ตรงนี้ ได้เริ่มครอบครองสิ่งที่อยู่รอบๆ ซึ่งได้เห็นและก่อตั้งโรงเรียนสอนศาสนาขึ้นมา พวกเขามีกำลังมากจึงเข้ายึดครองเป็นเจ้าของวัดพุทธคยา รัฐบาลเบงกอลได้เข้ามาบูรณะรอบพุทธคยาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม และได้พยายามขอส่วนหนึ่งของรั้วเสาหินสมัยพระเจ้าอโศกจากพวกมหันต์ซึ่งพวกเขานำไปสร้างบ้าน แต่ไม่ได้รับความร่วมมือทำให้ไม่สามารถผลักดันการบูรณะให้แล้วเสร็จได้ ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าใจที่เห็นเครื่องบูชาศาสตร์ของพวกฮินดูในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ วัตถุโบราณที่มีค่าจำนวนมากหลายพันชิ้น ซึ่งจารึกด้วยภาษาสันสกฤต ได้ถูกทิ้งจมอยู่ในดิน ข้าพเจ้าได้ถามนักบวชฮินดูว่า ข้าพเจ้าจะขอใบโพธิ์จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ พวกเขาตอบว่า เจ้านายจงหักเอาเท่าที่คุณชอบ มันไม่มีค่าอะไรสำหรับเราเลย ข้าพเจ้าเก็บใบโพธิ์สามสี่ใบอย่างเงียบๆ ซึ่งพวกมหันได้หักมาจากกิ่งบนหัวของพวกเขา เมื่อข้าพเจ้านำใบโพธิ์ไปยังศรีลังกา เมื่อได้คัดลอกจารึกที่เป็นภาษาสันสกฤตที่นั่น กลับพบว่าใบโพธิ์เป็นสิ่งมีค่าสำหรับชาวพุทธที่ศรีลังกา ซึ่งต้อนรับด้วยความกระตือรือร้นและศรัทธา ใบโพธิ์ที่ข้าพเจ้าถวายได้ถูกนำไปที่เมืองแคนดี้ และได้ใส่ไว้ในพระอบที่มีค่าและได้รับการบูชาทุกๆวัน เราจะเห็นได้ว่าการที่สังเวชนียสถานที่สำคัญ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ประชากรไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนานั้น มีความยากลำบากในการที่จะทนุบำรุงซ่อมแซมในสิ่งที่ทรุดโทรม เจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้เกิดเหตุระเบิดขึ้นภายในวัดพุทธคยา เหตุระเบิดเกิดขึ้นติดต่อกันถึงเก้าครั้ง โดยระเบิดสี่ลูกระเบิดขึ้นภายในวัดใกล้กับพระอารามกัมมปะ แรงระเบิดในครั้งนั้นทำให้พระสงฆ์ได้รับบาดเจ็บสองรูป เป็นพระชาวทิเบตกับพระชาวพม่า จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบระเบิดอีกสองลูก ถูกวางไว้ภายในบริเวณวัด แต่ระเบิดไม่ทำงาน ทำให้ตัวเจดีย์พุทธคยาและต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่ได้รับความเสียหายใดๆแม้แต่น้อย หลังการเกิดเหตุทางการอินเดียได้เพิ่มการรักษาความปลอดภัยที่วัดพุทธคยาอย่างเข้มงวด จวบจนปัจจุบันนี้ไม่พบการก่อเหตุความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นอีก ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์ร้ายในครั้งนั้นขึ้น แต่ไม่อาจทำให้พุทธบริษัทเกิดความหวาดกลัวหรือสั่นคลอน ในการที่จะจาริกแสวงบุญมายังสถานที่แห่งนี้ ยิ่งนับวันจะมีผู้ศรัทธาเดินทางมากราบสักการะในสถานที่อันควรแห่งนี้ เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับคนไทยนับว่าโชคดีมาก ที่มีวัดไทยพุทธคยาตั้งอยู่ห่างจากบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้น ที่สำคัญภายในบริเวณวัดยังมีอาคารรองรับผู้แสวงบุญชาวไทยมีจำนวนสองหลังลักษณะสองชั้น เพื่อเป็นที่พักของพุทธบริษัทชาวไทยที่เดินทางมานมัสการพุทธสังเวชนียสถานแสวงบุญณประเทศอินเดีย ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจและปลอดภัย เหมือนอยู่ประเทศไทย นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา งานพระธรรมทูตของวัดไทยพุทธคยาได้ทำการประกาศพระพุทธศาสนาในดินแดนชมพูทวีป ทั้งการก่อตั้งคณะสงฆ์อินเดียให้เป็นองค์กรที่ถูกต้องตามกฎหมาย การสร้างวัดไทยเพื่อขยายและสร้างโครงสร้างพระธรรมทูตออกไปยังสถานที่ที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา การสนับสนุนชาวพุทธอินเดียสร้างพุทธวิหารพร้อมทั้งมอบพระพุทธรูปและเครื่องอัฐบริขารในการบรรพชาอุปสมบท รวมถึงการสร้างมวลชนสัมพันธ์กับชาวบ้านในท้องถิ่นโดยการจัดตั้งคลินิกเพื่อดูแลชาวพุทธไทยและชาวพุทธทั่วโลกรวมทั้งชาวอินเดีย รวมถึงการจัดสร้างโรงเรียนเพื่อเยาวชนชาวอินเดียเพื่อให้ได้รับการศึกษาอีกหลายแห่ง ทั้งหมดทั้งมวลนี้อาศัยการใช้ความดี ด้วยการใช้พรหมวิหารสี่ ด้วยการให้ความรักความเมตตา ให้ความกรุณาด้วยความสงสารในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ให้ความจริงใจในมุทิตาจิต ปรารถนาให้ทุกคนมีความสุขและวางเฉยต่ออุปสรรคต่างๆไม่ให้มาเป็นเครื่องขัดขวางในการทำความดี และผลลัพธ์ที่ได้กลับมา ในปัจจุบันประเทศอินเดียมีประชากรที่นับถือพระพุทธศาสนา จำนวน เก้าล้านสองแสนห้าหมื่น คน จัดอยู่ในอันดับสิบของประเทศที่มีพุทธศาสนิกชนมากที่สุดสิบประเทศแรก ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ ขอบคุณที่กดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่าน สวัสดีครับ